สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเพจสไตล์กำเมืองทุกท่านครับผม วันนี้ครับผมจะปาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บ เอาแบบไฟเนาะเก้าที่สวนให้ตินดอยไปครับดู เก้านี่เป็นไฟหวานนะครับคุณผู้ชม ออกนักขนาดลำลู่ลำลู่เต็มเก้าดู อันที่มันหล่น ตกอยู่บนปื้นก็มีนะครับเอาไปจัดนักละ นี่ครับผมก็จะมาเก็บ นี่ นี่ครับ ดู ซุกเตี้ยขนาดครับซุกดีขนาดซุกเต็มที่ละ ไฟนะ นี่ เดี๋ยวผมจะมาจิ้มพอละ จิ้มหน่อยกันยังไงเหมาะคำเก้าเลย ไม่หวานมาเลยหรอ เราขอจีนมาแล้ว อืม นี่ อืม อืม เหมาะ มันจะหวานอมเปรี้ยวนิดๆผมไฟนะ เหมาะได้ครับ เนี่ย มะไฟมะไฟ เนาะ หน่วยตั้งแต่ลำลูลำลูไปนี่ครับ อันนี้มันเอาขอบกไว้นี่นี่ ดิมดีหน่วยมันเอาออกแถวหากมันเนาะเปิดแล้วเขาขอบกคุดเอาอย่าง <laughs> พอเล่นได้นะครับ แต่มันหน่วยจูดินได้เนี่ยนี่ เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมจะไล่เก็บก่อนปิดหน้าก่อนใจยังครับแมงมันหนักยุงกันหนักยุงร้ายหนักขนาดคุณผู้ชม เป็นไห้ตีนดอยเนาะ ฝนตกมาติดกันมาสองสามวันแล้วครับ แล้วมัน วันนี้กำลังเริ่มหันแดดมาผ่องละ เลยปากันมาเอวไห้ดอยเอวสวนให้ มาเก็บอมไฟครับผม นี่ครับ ใครอยากกินไฟสดๆจากเก้าพองนี่ มากินด้วยกันเนอะดูคุณผู้ชมดู ดู ดู คือแท่นะครับเนี่ยนะเนาะ เอ้ย มันได้ใส่ปุ๋ยมันได้ พ่นยามันอย่างซักยังครับผมไฟเขาเนี่ยนะ ปล่อยไปตามธรรมชาติ เหลือหญ้ายังไม่ได้ตัดเลยครับตัวนี้ นี่ครับ ปุ๊กขนาด นะครับผม นี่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  ออกลำลูดลำลูดนี่ อันนี้ก้ามไฟหน่อยครับนี่นะ หน่วยมันหล่นลงมานี่แล้ว แล้วมันก็งอกขึ้นมาเนี่ยครับมันเอง นะครับเนาะ นี่ครับ นี่ มาครับมากินไฟด้วยกันครับ